วัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะมื้อนี้จะพามาตามแนวทางของแม่หนูโค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายแม่หนูฝันว่าได้ไปอยู่รถลูกสาวพี่น้อง เพิ่นให้ไว้ตาต้นงวดแล้ว เพิ่นว่าเลขจะลดแต้มบ่ว่าซั่นพี่น้อง แม่หนูเพิ่นให้ไว้แล้วเนาะ งวดนี้โค้งสุดท้ายแม่หนูก็มั่นใจตัวนี้พี่น้อง จะเป็นตัวใดนั่นเฮาไปตามกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หนูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินอีหยังเดี๋ยวนี้
เอาพากันนั่งกินข้าว
อืม
นั่งกินข้าวแข้วบ่ดีมันเลยนานอื่นได้
เด็กน้อยไปไสซะเบิด
เอาเด็กน้อยไปเอาบุญ
คือไปเบิดซุคนหมดแท้
ไปเอาบุญขอนแก่น แล้วก็ไปอยู่สุพรรณบุรี
อืม เอา
เปิดเทอมจั่งสิมา
ผู้ใดไปอยู่น้องพลอยหรือว่า
น้องพลอยไปขอนแก่น ไปเอาบุญย่าเฒ่า
เออ อ๋อ
อั่น มิ้นกับ อั่น ปายกับลูกไปสุพรรณบุรี
อืม
ก็เลยเงียบ
ไปเฮ็ดงานพู้นแล้ว
จ้า ก็เลยบ่มีเด็กน้อย
ไปเฮ็ดอิหยังอยู่สุพรรณบุรี
อ๋อ เขาไปขึ้นผัวเขาไปขึ้นน้ำอ้อย
เขาเฮ็ดงานหยัง อ
ไปเสียหญ้าอ้อย
ืม
ก็เลยมิด เลยบ่มีเด็กน้อย
อืม ก็เลยพากันขึ้นไปสบายแล้วตั่วคันว่าลูกหลานที่ว่าบ่สำบายนะ
มันก็
เซาแล้วบ่
เที่ยวเป็นอยู่เดะ มันหั้งบ่ดู๋เท่าอยู่พี้
ถามถามสารทุกข์สุขดิบกันเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
ก่อนสิเข้าเรื่องเข้าราว
มัน มันก็สิมีภูมิต้านทานไปนำติ มันได้หลายเดือนไปบัดนี้
อืม มาบัดใดก็ได้ยินแต่ว่าไปหาหมอนะ
แม่น <chuckles>
อืม บัดนี้เจ้าเลยสำบายใจ
จ้า
อยู่
มันห่าง มันห่างหมอได้
อืม ผู้ใดอยู่นำเจ้าแหน่นี่หินี่บัดนี้
บ่มี มื้อนั้นลูกชายก็มาอยู่เป็นหมู่ บัดนี้ก็
อืม
เขาก็แม่เฒ่าพ่อเฒ่าบ่สำบายแหน่โรงบาลเรา เขาก็เลยเมีย
อืม
ลูกชายก็เลยไปบ้านแล้ว บ้านเมียแล้ว
อืม จ้ะ
ก็เลยอยู่ผู้เดียว
ลูกลูกชายก็เอาไปนำแล้ว
จ้า
อืม
เขาก็ไปนำแล้ว
หาอยู่หากินไปตามเฮาว่าติ
แม่น ไปเสียหญ้าเหมาหมู่คือเก่าล่ะ
เออ มายามใดก็บ่เห็น
จ้า
ว่าสิมาโค้งสุดท้ายแต่หลายมื้อแล้ว
ไปเสียหญ้าเหมาตั่ว เขี่ยวหญ้าเหมาให้เพิ่น
จ้ะ อืม
ย้านฝนรำก่อน
ทำมาหากินเนาะพี่น้องเอ้ย แม่หนูเพิ่นก็เดะ ผู้ใดได้ผู้ใดหยังก็จั่งมีน้ำจิตน้ำใจอยากจั่งทักมาเนาะ อืม หาแอดเนาะ เบอร์เจ้ามีบ่ก่อนเดี๋ยวนี้ เบอร์โทร
บ่ค่ะ บ่ เบอร์บ่มีเดะแม่น
บ่มีเลยบ่
มีตั้งแต่ตอนช่วงนั้น
อืม
บ่แม่นเอาเบอร์หลานติลงไว้อยู่ เขาก็ถือไปอยู่ขอนแก่นพู้นล่ะเขาเปิดเทอมเขาจั่งค่อยมา
มันแต่โดนแล้วเราต้องเอา เราต้องเอาลงใหม่เรื่อยๆ
ติ
แม่น
มันซิม
เพราะว่าเขาจะบ่ค่อยเบิ่งคน
จ้าซิมมันบวม
เอฟ ซี จะบ่ค่อยเบิ่ง อ่า ย้อนหลัง
ติ
อืม
ซิมมันบวม มีแต่โทรศัพท์
อืม
แต่ว่าบ่ทันได้ไปเปลี่ยนเบิ่งซิมอีก ก้อนแบตมันก็บ่ทันได้ไปเปลี่ยน
อืม จ้ะ
โทรศัพท์นั่นซื้อใหม่อยู่เดะ
เอา อืม เข้าเรียงเข้าลาวเด้อบัดนี้พี่น้อง
จ้า
เขาเรียงเข้าลาวงวดโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ วันที่สองพฤษภาคมหกแปด แม่หนูฝันไป
ฝันแล้วล่ะพี่น้อง
ฝันมีความมั่นใจโตเก่าที่ให้ต่องวดหรือจั่งใด
เอาเอาจั่งซี้ มั่นอยู่ดอก แต่ว่าหั้นหนึ่งนั่นมันบ่หนีดอก แต่ว่าเอาเพิ่มซะ เอาเพิ่มเข้าไปอีกซะพี่น้อง เพราะว่า
อืม
ฝันนี่ มันสิเป็นว่าเด็กน้อยนี่มาซุกรถ ซุกรถพั้นรถลูกสาวนั่นล่ะ
ค่ะ อ๋อ
ซุกรถคันนั้น เด็กน้อยประมาณสามคนรึสี่คนพู้นล่ะ กว่าสิว่าเอาสิบสี่ใส่ไว้อีกซะ
อืม
เอาสิบสี่กับมันสิลน คันสมมุติว่าซุกรถเอาลงซะ ให้ไว้แม่นหยังเกาะล่ะฮึ
ก็สิมี อ่า สิบห้า
จ้ะ เอาเอา
สิบสาม สามสิบเอ็ด อืม
มัน มันสาม อันหนึ่งสามห้าเดะเนาะ
อืม อันหนึ่งสามห้า
อืม บัดนี้ บัดนี้เอาเป็นสี่ สี่สองซะ เอาลง
อื
เอาลง ลงแต้มมัน
ม
รถเขา รถนั่น รถเขานั่นคันที่ซุกนี่ก็มันสี่สามสามสี่
อืม อ่ะมันเป็นเลข ไอ้เลขรถก็คืออิหยังก็เอาเต็มๆเลย
สามสี่
บ่ข้างหน้ามันแหมอิหยังก็
ข้างหน้ามันนั่น
ห้าสามอิหยังก็จะว่า
ห้า ห้าสามสี่แหม
ห้าสามสี่
แม่น
มันสามตัวหนึ่งติเลขทะเบียนเขา
บ่แหล้วเนาะ เลขทะเบียนเขามันสี่ตัวพู้นเดะ
มันต้องเป็นสี่ตัวเด้
ห้าสามสามสี่แหม
โอ้ คันคันที่ว่าสุกนี่
แม่น
ห้าสาม
สามสี่
สามสี่พี่น้อง
แม่น
ให้เพิ่นตัดเอาเลขรถ
จ้ะ
นี่แหละคันว่าได้ซุกรถคันนี้คันของลูกสาวเจ้าแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่น
<coughs> คือเจ้าฝันแตะงวดก่อนเจ้าก็ฝันเกี่ยวแม่นบ่ มันบ่ออกเฮาให้สามสี่น่ะเนาะ
แม่นจ้ะ แม่น แม่น
อืม
นี่ล่ะยังว่างวดนี้คือจั่งมาฝันว่าเด็กน้อยมาซุกรถว่าซั้นว่า
อื ม
เอ้า เป็นหยังข้อยสิได้ซุกรถหุ้มซุกเต็มอยู่ว่าซั้นว่า
อืม
ก็เลย
อัน
เอาไว้
อืม ก็เลย อันนี้ตัวนี้ลดลงเนาะเลขรถเนาะ
แม่นรถรถเดะนั่น รถลง เพราะเขาซุกรถแหม
อืม
ซุกสี่คนแหม
กะเทียมันลดลง
จ้ะ ก็เลยเอาลดลงไว้เพราะว่ามันนี่แหม
อืม
สามสี่แหม เราก็เอาสี่สองตั่ว
เออ
สี่สองสองสี่แหม
แล้วเจ้าก็ให้ไว้สามห้างวดวังงวดตาต้นงวดเลยเออ
จ้ะ นั่นล่ะก็ตะบ่ได้ฝันเกี่ยวกับรถแหม มันก็เลยมาว่าเป็นหยังคือจั่งอั่น
เออ มาย้ำอีกเด้นี่
จ้ะมาย้ำอีกก็เลยว่า
ซ้ำมาย้ำเรียงรถอีกนะ
ค่ะ ก็เลยเอาไว้
อ๋อเรียงเลขเลขเลขที่ให้ไว้มันก็เป็นเลขรถสามห้าเนาะเจ้าให้ไว้
บ่ว่าเจ้าของสิได้ไปทำบุญว่าคนมาเต็มเรือนเดะงวดก่อนนี่ก็เลยได้ให้สาม สามร้อยสิบห้าบ้านเลขที่
อืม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 
บัดพอตอนนั้นมาแล้วมาฝัน
กับว่าได้เก็บเห็ดบ่แม่นติ
จ้า
อืม
ก็เลยมาฝันอีกซั้นเดะมาฝันอีกแล้วว่าเจ้าของไปสิไปเอาบุญนี่ล่ะแต่ว่าเด็กน้อยเพิ่นได้ซุกรถเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
มันมันมันก็เกี่ยววนกันอยู่หม้องเก่านี่ล่ะ
อืม
ก็เลยว่าเอ้าเลขรถมันก็ต้องแม่นลดลง
จ้ะ
ก็เลยว่าเลยว่ามันสามสี่แม่นบ่ก็เลยเอาสองสี่สี่สองไว้
จ้ะ
ก็ส่ำนั้นล่ะเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
เด็กน้อยเป็นหนึ่งเจ้าคือบ่เอาอีกหั่นหนึ่งสี่หั่น
เอาแหมหนึ่งสี่หนึ่งสองแหม
เด็กน้อยผู้หญิงหรือว่าหยัง
มันมาซุกซอยกันเทิงผู้หญิงเทิงผู้ชายก็เลยว่ามันหลายคนแท้ว่าซั้น
อื ม เอาหนึ่งสองนำบ่
เอานี่ล่ะนี่จ้ะ
อืม
นั่นล่ะเอาว่าเราอั่นเอาไว้งวดก่อนนี่มันสิบสามแม่นบ่
จ้ะโอ้เจ้าสิให้ลดแต้ม
แม่นเลยว่าให้ลดแต้ม
ขึ้นแต้ม
จ้ะขึ้นแต้มลงแต้ม
อืม หนึ่งเอ่อให้สิบสามก็มาขึ้นสิบสี่ลดลงก็สิบสอง
แม่น จ้ะ
หรือว่ามันเลขจะลดว่าติ
จั่งว่านั่นล่ะมันคือได้ซุกรถนั่นนะก็เลยว่าเอ้า
อืม เออเออ
เอาเอาเอาไว้
อืมแต่ว่าเลขลดเต็มเต็มก็คือ
ห้าสามสามสี่
ห้าสามสามสี่พี่น้องก็จัดเอาเด้อพี่น้องตัดเอาตัดลิ้นก็บ่บ่หลายดอกมันก็จะเป็นห้าสาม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 สี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ห้าสี่อืมคือเฮาบ่ตัดให้คันออกอยู่ในนี้ก็แสดงว่าออกให้ตัดเอาแม่นบ่
แม่นจ้ะ
คันตัดมันสิหลายแม่นบ่แม่หนูเจ้าว่า
ตัดหลายแล้วเพราะว่างวดก่อนนี่เราก็เอาให้ไว้อยู่
อืม อืม
สิบห้าเนาะกับสามห้าเนาะ
อืม
มันก็เป็นเลขอันเก่าเราเอาไว้ให้อยู่
อืม บัดนี้คันตัดก็จะมีสามสี่
จ้ะ
สามสี่กับห้าสี่บ่เจ้าว่า
นี่ล่ะอยู่อยู่นี่ล่ะซื้อขึ้นซื้อลงแหมค่ะ
อืม กับสามสาม
จ้ะ
คันมักเลขตองพี่น้องก็คือสามสาม
นั่นล่ะ นั่นล่ะคันเราตัดไปมันสิเป็นหลายคู่
อืม อืมก็เลยเอาลดลงก็เลยสี่สองหนึ่งสี่
จ้ะ
แล้วก็หนึ่งสอง
จ้ะเพราะว่าหนึ่งสามน่ะเราให้ไว้แล้ว
อืม แม่นให้แล้วหนึ่งสามกับหนึ่งห้าให้แล้ว
จ้ะ
มันจะขวมแม่นบ่มันจะขวม
แม่น
<laughs>
<laughs>
หนึ่งสี่ก็หนึ่งสองฝันนี่คือฝันแค่นี้แม่นบ่ฝันเห็นแต่เด็กน้อยสุกรถ
แม่นค่ะแม่น แม่นค่ะ
อืม
บ่ได้ฝันไปยาวคือซุเที่ยเดะ
อืมเนาะ
จ้ะ
ตะกี้แหมฝันยาวคัก
ฝันยาวเดะแต่กี้ฝันยาว
จนว่าข่อยจื่อความเว้าบ่ได้พู้นแหล้วฝันยาวหลายก็เดะข่อยเว้าไปก็บ่ถูกห่าลางอันก็เดะเออเพราะว่ามันยาวข่อยก็เลยสรุปเอาแบบจ้อๆซุเที่ยหว่า
จ้ะแม่น เทิง เทิงเว้าเดะ เทิงเว้าขึ้นว่าโอ๊ย
อืม
คันซื้อไปแล้วแล้วก็ผิดแต้มถูกแต้ม สิเซาซื้อเดะเลขก็ว่าจั่งซี้อีหลีล่ะ
อืม จ้ะ
คันนั้นก็ให้อย่า อย่าฝันยาวเถาะ ฝันหม้องมันเอาโลด มอดหม้องมันนั่นว่าซั้นแม่น
เว้าติ
เว้าไปล่ะยาม
สร้างปากสร้างเว้า
จ้า แนวนั้นแต่ฝันสั้นสั้นอีหลีตั่วล่ะซุมื้อนี้
อืม อืม
แม่นฝันไปยาวยาวแม่นเรานอนหลับไปก็บ่เป็นยาวไปเป็นเรื่องเป็นราวไปคือแต่กี้เดะ
อืม แล้วบัดนี้เลขหลานสาวก็บ่ เขาบ่โทรมาบอกเลยติ เขาไปอยู่ทางไกล
บ่ บ่ เขา เขาบ่ได้ อั่น ว่าฝันได้เลขเดะ
อืม
คันเขาฝันได้เลขเขาสิโทรมาบอกโลดดอก
อืม แต่เก่าเนาะ คันไปอยู่แปลกแปลกที่แปลกหม้อง
จ้า แต่กี้เขาพากันได้อยู่เดะ แต่ซุมื้อนี้บ่ บ่ได้
อืม
บ่ได้ว่าได้เลขแหมค่ะ
จ้ะ
มันสิเป็นได้บุแหล้ว อยากย้ายหม้องแล้วแหม
อืม ผู้ใด พวกเออเออเขาอยากย้ายหม้องอืม
พวก อั่น ลูกพวกหลานล่ะ แม่นเขาอยากย้ายคืนมาหาแม่แล้ว หม้องแม่อยู่ระยองแล้ว
อืม โอ้ อืม ก็แล้วแต่เขาเนาะ อันนั้นเนาะ
จ้า
เอา เจ้าก็มีแค่นี้เนาะ
จ้า จ้า
มีความฝันสั้นๆพี่น้อง
แม่น ฝันสั้นสั้นเด้อ
ฝันเกี่ยวกับรถลูกสาว แล้วก็มีเด็กน้อยมายู้รถว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นจั่งใด มันจะเป็นตัวใด ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอา แม่หนูก็เลยให้ลดแต้ม เพราะว่าเลขสามสี่อาจจะเป็นสี่สองลดลงมาแต้มหนึ่งเนาะ แม่นบ่แล้วก็
แม่นค่ะ แม่น
หนึ่งสี่กับหนึ่งสองอีกพี่น้อง เพราะว่าคลิปแรกเพิ่นให้ไว้หนึ่งสามหนึ่งห้าเนาะ ก็เลยย่านความกาย ส่วนเลขรถเต็มๆก็คือห้าสามสามสี่เด้อพี่น้อง อ้าว นี่ก็คือความฝันของแม่หนู อ่า ในโค้งสุดท้ายของวันที่สองพฤษภาคมหกแปดนะคะ คลิปนี้ก็ขอโชคโชคมันมันน้ำแม่หนู คือเก่าค่ะ แล้วก็ขอคนละไลค์คนละแชร์เหมือนเดิมเด้อค่ะพี่น้อง ให้กับแม่หนูและช่องน้อยๆของสงกรานต์นะคะ คลิปนี้ก็ขอเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ หรือว่าตะวาของแม่หนูมัก
เข้าประเทศนอก
จะให้ค่ากับข้าวเด้อค่ะพี่น้อง เอาค่ากับข้าวต่างประเทศ เอาคลิปนี้ก็แต่เฮาขอสนับสนุนหวยรัฐบาลไทยนะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ